มาแก๊ปเอาจริงนะ หนึ่งเท่าใช่ไหมเนอะ เราไม่เชื่อเราไม่ไส้เราจะแพ้นาย
ผมกันไม่ซ้ายพี่เดินเนิ่นๆเลยนะ
อะไรนะ
แต่กันไม่ซ้ายพี่เนิ่นๆเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมา
โอ้กันมันทำไม
ผมเล่นม้าขวา
เล่นเป็นเหรอ
อันนี้เพราะผมรู้พี่เล่นเทียม
เม็ดสาย signature ของคนอื่นไม่ใช่ของผม เดี๋ยวตั้งเม็ดสาย signature
นี่นี่ม้าขวาในตำราได้หายสับสนไป
นี่เลยดีกว่าตัวนี้เลยดีกว่า ยอมเถอะแก นี่เดินเข้าตากดด้วย เมื่อกี้โดนอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ เมื่อกี้เม็ดซ้ายดูไม่ได้เลย <laughs> เม็ดซ้ายเกมนั้นเม็ดซ้ายเม็ดซ้ายเกมนี้มันดีขึ้นแล้ว
กินสองตานี้พี่ว่าสวยไหม สองตานี้เบียร์ลีนผมมีโอกาสได้หงายสูงนะพี่
ไม่รู้ เนี่ยโอ้โห
ยาก แต่ไม่เอาดีกว่า
กำไรน้อย
เอาจริงมันมีแต้มรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ลูกตู้เลย
มันมีแต้มรุนแรงอยู่กินก่อนเลยแต่มัน โอ้ถ้าเกิดก็กินปัดเปิดไม่แรงเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดแก๊ปกินออกอ่ะผมก็กินออกอย่างเดียวเลย
ใช่โยถ้าเมื่อกี้ผมว่าผมจะเล่นแต้มนี้
แล้วมันมีแก้มแต้มกินดูดขุนอีกแต้มหนึ่งที่น่ากลัว
ไม่เมื่อกี้ผมจะเอาม้าเนี่ยกินเบี้ยตรงนี้
อ่ามันมีแต้มดูดโอ้ย
แล้วก็เปิดโลกกินสองก็ผมจะเอาชุดนี้ขึ้นไปหงายแต่แต่ผมไม่เอา
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วมันเกิดไม่เกิดขึ้นแล้ว
แต่ผมไม่เอา แต้มนี้ก็ไม่มีอะไร
เกมนี้คงต้องสกอร์เกิดแล้วล่ะแก๊ป
โอ้ ผมยังงงเลยมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ โอริโอนักทำลายเบี้ย สวยงามไหมพี่สมพร
มันกินฟรีผ่านตัวนึง
เฮ้ยอย่าทำนั้นเลย เราต้องกินคืนก่อน โอ้โหเรียบร้อยเก็บใจไว้ในลิ้นชักนะเว้ย ผมไม่เจอแล้วรักแท้ครับอันนี้น้องแก๊ปบอก เดี๋ยวมีเม็ดเม็ดซ้ายสำแดงฤทธิ์แล้วครับพี่พรครับ เราก็ต้องทำแบบนั้น ทำอย่างที่เราคิดทุกอย่าง
อย่างน้อยก็ต่อเรือทิ้งเป็นลำอยู่นะ
อะไรนะ
อย่างน้อยก็ได้ต่อเรือทิ้งเป็นลำก็ยังสบายใจอยู่เรือ
กินได้ มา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 
พี่ก็กินมาสิจ๊ะ เนี่ยพี่ก็กินมาสิจ๊ะ <laughs> แค่ตัวเดียว จะมาตั้งรับดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย นายเล่นอะไรของนายอะแก๊ป
เน่า มันเป็นสิทธิ์ของผม จะมาตั้งรับดีกว่า เรียกตัวเดียวได้ฟรีได้ช้ำถึงตายพี่เนี่ย สมมติพี่ต้องเดินนะครับ ตั้งรับแล้วความมั่นคงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคงแน่ รักษาไว้ให้มั่นคง ไปลงไปจนเรา
หมดรอเลย มันเรารู้ มันเรารู้ว่าเขาจะมาแล้วก็หมดรอเลยนะ
ขยายตัว
ขยายดีขยายดีขยายดี
โชว์การขยายตัว
ขยายดีๆขยายดีๆ ขยายดีๆนะจ๊ะ
ลูกแก้ว
โอ้ยผมนั่ง มีคนหนี
ม้าสยายปีก โดน นี่เป็นไงล่ะการขู่นะแม่พี่พร บอกว่าโดนทีก็สะดุ้งเฮือกเลยอ่ะ นิดเรส
เมื่อกี้กระดานอำกระดานเมื่อกี้ไม่ไล่อ่ะ
ฮะ
ไม่ไล่เมื่อกี้
อะไรนะ
ทอยทอยเบียทอยมาไปหนูทำไมไล่ ไล่ได้ได้
กินเข้าไปแต่หัว อืม คนลูกคางทำงาน เลือดหัว ร้ายไหมร้ายไหมพี่พอลลี่ เรียบร้อย แบบเบอร์ กระดานนี้อัดได้เป็นกระดานสุดท้ายต่อไปจะได้อัดแก๊ปแบบเละเทะไม่ต้องเอาลงสื่อแล้ว ได้ล้างแค้นให้เม็ดซ้ายก็อย่างนี้เป็น
คิดนึกว่าพี่ชนะเลยเหรอ
ชัวร์
นี่นะ
แน่นอนจะจะไม่ยอมให้เหมือนกระดานนี้เลยกับพี่พรอีก
บาย
กระดานนี้พี่พรรอดไปได้ยังไงอ่ะโอ้ยมีของดีอะไรขอดูหน่อยสิให้พงให้พระอะไรไหม กระสงกระถาเยอะนะได้ข่าว
หมากนี้นี่เขาชนะเลยเหรอ
กริ่ง มาให้แข็งเกร็งเลย
เขาชนะเหรอ ยังงงจังเลยยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ผมยังงงอยู่เลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชนะตอนไหนเนี่ย
งงเลยเหรอ
เออ ผมยังงงอยู่เลย
เอ้า อัดไม่หายงงเลย
ซ้อนเรือ ก็ต่อเรือทิ้งเลยเดี๋ยวต่อ
ก็มา
ก็นี่ไง มาอยู่แล้วไงไม่มาได้ไงมาแบบนี้
รู้นะ รู้รู้นะรู้นะคิดอะไรอยู
อ้าวรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
่
ซ้อนมาก็ซ้อนอีกอ่ะมีกี่ตัวซ้อนให้หมด มาอย่างนี้ยังไม่แพ้หมากเต็มกระดาน
กินคนมันปวดแต่ก็ติดม้าไปตัวนึง ไม่อยากให้ชนะดีกว่า
อย่างนี้จะชนะ
อืมมาชนะก็ต้องชนะกระดินมามาชนะต้องชนะ
จะชนะได้ยังไงผมยังไม่ยอมแพ้เลย งงจังเลย กินสอง ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกัน
กันอะไรกันจอมพลังหรือเปล่า
อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
แทงเข้ามา ทะลุเราเข้ามา แทงเข้ามา ทะลุเราเข้ามา แทงมาเลย
ตีลูก
เข้ามา
ตีลูก
มันนะพี่พรนะจังหวะนี้ จังหวะนี้มี มีมีมุมเล่นกันมีน่าจะมีเสียเปรียบได้เปรียบเดี๋ยวมันจะคิดพลาดกันแหละ
กลับมาที่เดิม เพราะแต้มนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ตาย แต้มนี้อยากกินอะไรไม่ได้ กลับมาที่เดิมครับ
แบบตีนา
ที่จะตัดสอง
ไม่รู้
แต่ก็ยากหน่อย อ่าใช่ไหม ผมไม่เบื่อ
น้อยแน่มาก กินมันหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
จริงดิ
แอบพิงไว้พิงไว้พิงแข้งไว้
ต่อเรือทิ้งแบบเสมอได้ไหม
ก็ก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เสมอหรือเปล่าเห็นพี่ฝั่งนี้เปล่า เขาเรียกอะไร
ไม่น่ากลัวหรือว่าให้พี่กินสองเลย
ไม่รู้ คิดให้มันดีๆหน่อยอย่ามาร้องอ๋อที่หลัง
ไปลุกได้
เออกินสองเสร็จมามันลุกฆ่าหรือเปล่าน้องต้องดูได้นะน้อง นี่เห็นชอบชอบกันนะเนี่ย เป็นไงลีลากันโม้ผมใช้ได้ไหมพี่พร
ไม่มีอะไรต่อเรือทิ้งกันได้เลย
รู้ป่ะ
ต่ออย่างเดียวสนใจทำไมหมากแบบนี้ โอ้ยโอกาสแพ้ยังอีกเยอะยังยังไม่ง่ายๆหรอกจะแพ้ได้ยังไงหมากแบบนี้
เอาชนะจริงดีกว่า
เอาชนะจริงๆ
มันมันจะไกวม้ามาจับเบี้ยตัวนี้ไม่เล่นกับมันแล้ววันนี้เอาแบบแข่งเลยบีบให้มันงอบอกงอถึงตายอยู่เงี้ย
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
ได้ไม่ได้ก็กินไปก่อนตัวนึงอ่ะ เนี่ยสามเบี้ยผมไล่เก่งนะเบี้ยสามตัว
เดี๋ยวก็ตายหมด
<laughs> จะทำตัวเหมือน
ตีลูกไป
มันจะมีปาฏิหาริย์เหมือนพี่พรตานั้นอีกแล้วดู
ลุก
ก็เอาเรือออกมามาออกมาออกมาออก
โอ้ยไปแล้วไปอยู่แล้ว
ตีมาดิ
อาบังไว้ดิ
ทำไมไม่ขุนมาแล้ว
เอาบ้าแล้วมีสามมีเรือสามลำสี่ลำหาทำอะไรได้ไหม
ไม่รู้ว่าห่อตัวก่อน
พี่อยากห่อพี่ห่อไป พี่อยากห่อพี่ห่อไปของฟรีมี ของฟรีมีลูก
เหรอ
มีมันมีของฟรีตรงนี้มีของฟรี อร่อยด้วยอร่อยเนี่ย ติดกินเข้าไปอีกฟรี มาตรงนี้
ก็ ก็คิดว่ามีของฟรีก็เข้ามา
เอามากันเมื่อ
คนนี้ยุคคิดว่ามาอยู่เก่งก็เข้ามา มาดิ
เดี๋ยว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 
มาดิ มาดิขึ้นมาดินี่มีคนต้องขู่กันบ้าง ว่าแต่มันซ่าแล้วเกินไอ้น้องเวรเนี่ย
ตามตรงนี้
โอ้
ลูกตรงนี้กับตรงนั้น
เห็นพี่โอนิ่งๆแล้วก็ขู่เอาขู่เอา เนี่ยมีของฟรี อะไรครับผมคอแล้วไง <laughs> อีไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวกินเข้าไปก่อน คนตัวหนึ่งได้เบี้ยตัวก็ยังแลกกันนะ เนี่ยคนแรกเบี้ยก็แลกไป
ไล่ไล่มันก่อนเดี๋ยวมันแบบเดี๋ยวมันม้ามันม้ามันเก่งเดี๋ยวม้ามันออกก็ได้
ออกอยู่แล้วยังไงก็ออกมาตัวเนี้ยไม่อยู่หรอก นี่ออก
มาดิ
นี่ไงตีลูกเข้าไปนี่ฟรีๆ เอาติดมาติดมาติดมา
เด็กยังไง เข้าไปหาขุนนั่นน่ะ โอ้โหดู เสียงลูกคำมาดิมาดิ
อย่างครับ
ไม่สนใจตุ้มยัดเข้าไปจนจน
นี่นี่ยัง ยัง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 อะไรมาจน
จนจน
โอ้ยรวยออกนี่ <laughs> อ่าต้องเดินนะจ๊ะ
เดินมามาป้องไว้ก่อนเดี๋ยวมันลุกเราเดี๋ยวมันลุกเราแบบ หน้าหน้าหน้าแบบหน้าเบื่อนายผูกไว้ก่อน ยังไงก็ไม่ตายเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้เลยเพราะเบี้ยเรากันตายอยู่ มาดิม้ากันเรือไว้แล้ว มันเอาม้าตีเราเข้านี่ ตีนี่ตีนี่ ยาวไว้ก่อน
ไม่สบายตายเลย
อ่า อ่า
ลุกไปอีกตายเลย
ช่วยหาใครมาฆ่าฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกิน
ต้องเดินนะจ๊ะ
ไม่หมุนขึ้นไปด้วยเดี๋ยวมันเสียเหลี่ยมรวมอยู่ตรงนี้แหละ ต้องเล่นกับมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนแขกเลยไอ้บ้าเนี่ย ผมคลิปคลิปอ้าวจังหวะนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหลบมาลุกลงไปเลย ไอ้ลูกพ่อ เบี้ยกลับมันไว้ก่อนเลย เออดีมากมันต้องอย่างนั้น หงายสิแล้วเดี๋ยวกินตรงนี้ฟรี เฮ้ยมันกลัวเราอ่ะ
จังหวะหงายนี้ไปค่อยๆไม่ต้องรีบ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ นี่มัดไว้ก่อน
ก็มัดดีๆก็แล้วกัน
เออแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องมาเตือน เป็นกรรมอ่ะเป็นกรรมอ่ะไม่ให้รอดหรอก แบตก็ใกล้หมดแล้วด้วยกระดานสุดท้ายของวันคืนนี้แล้วมั้งแก๊ปหมายถึงว่าที่อัดได้ มีคนจะนับสิบหกอ่ะ
อ้าวไม่ได้เลยพี่
ลองดูฝีมือน้องหน่อย
ทำไม โผล่ไว้ก่อน
ลุกต่อมา
หนีเข้าไป
ทิ้งฟรีเหรอทิ้งฟรีเหรอเอาไง
ต่อ
<laughs> ใหญ่ต้องเยี่ยม ทีนี้ไม่ตลกไม่สนุก เออมันต้องอย่างนั้น
กินเข้าไปดิจ้า
<laughs> ไม่ให้กิน
ลุก
ไม่ให้เธอกิน
ลุก ไม่ให้กินก็ออก อ๋อ
ขอโทษด้วยที่ตัวเยอะจัด
อุ้ยไม่เป็นไรตายตรงไหน
ตายแถวนั้นแหละ
ตายตรงไหน
อุ้ยบอกว่าแถวนั้น
ลุก
ยังจะไหวอีกเหรอ
หก
ไอ้นายอย่าทำอะไรอย่างนั้นเลยนะมันเหนื่อยนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยว
เจ็ด
อ่ะวาง
แปด
คุณสองตัวกลัวอะไร
เก้าแม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปสวน
อ่ามาผม